สวัสดีค่ะ ผู้หญิงที่หาสามีฝรั่งนะคะ ก่อนจะเป็นสามีก็เป็นแฟนกันไปก่อน ก่อนจะเป็นแฟน เป็นคนคุยคุยกันก่อนนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในเลเวลไหนนะคะ เพิ่งจะคุยกันแป๊บหนึ่ง คุยกันระยะหนึ่งแล้ว เจอกันครั้งแรกแล้ว เจอกันหลายครั้งแล้วนะคะ เลเวลไหนก็ได้ คุณเป็นคนที่ขี้เกรงใจ หรือเปล่า เป็นคนที่ เอ๊ะถ้าฉันพูดสิ่งนี้ ถ้าฉันถามเขาแบบนี้เสียมารยาทไหมนะ คิดแบบนี้นะคะ เป็นคนที่ ถ้าฉันทำแบบนี้แล้วเขาไม่ชอบล่ะ แล้วเขาจะเลิกคุยกับฉันไหม แล้วเขาจะไม่ติดต่อกับฉันอีกไหม คิดแบบนี้หรือเปล่านะคะ และอย่างอื่นอีกมากมายนะคะ ให้คิดใหม่นะคะ คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อสิ่งที่โอ๊ตพูดก็ได้นะ พิจารณาเอาเลยนะคะ ให้คิดใหม่ว่าคุณทำความรู้จักผู้ชายคนนี้เนี่ยเพื่อคุณจะตัดสินใจว่าจะใช้ชีวิตคู่กับเขาหรือเปล่า คุณเนี่ยไม่ได้ใช้เวลาทำความรู้จักใกล้ชิดเขาได้ทุกวันทุกวันทุกวัน คุณอยู่คนละประเทศกับเขา ถ้าคุณเกรงใจ เอ๊ะคำถามนี้จะเสียมารยาทไหมนะ ถ้าฉันปฏิเสธเขาล่ะ สิ่งที่เขาอยากให้ฉันทำเนี่ย เขาจะหนีฉันไปนะ ถ้าคุณคิดแบบนี้นะคะ คุณจะไม่รู้จักเขามากพอนะคะ คุณต้องไม่เกรงใจ ไม่ต้องกลัวเสียมารยาท ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะหนี อะไรที่คุณอยากรู้ถามให้หมดเลยค่ะ อะไรที่เขาอยากให้คุณทำแล้วคุณไม่อยากทำปฏิเสธได้ค่ะ คุณอย่าคิด 1 2 3 4 5 ที่โอ๊ตพูดไปแล้วนั้นนะคะ อย่าคิดเลยนะคะ เพราะว่าคุณจะไม่รู้จักตัวตนของเขามากพอ เพราะว่าสิ่งที่คุณคิดนั่นคือ เป็นสิ่งที่ คุณอยากรู้ คุณไม่อยากทำคุณไม่โอเค แต่คุณต้องทำและคุณไม่ถาม เพราะคุณกลัวเขาจะเลิกติดต่อกับคุณไง ถ้าเขาเป็นคนดีจริงใจ เขาจะตอบคำถามคุณ คำถามของเขาไม่ใช่คำถามคำตอบของเขา คุณพิจารณาว่าคุณพอใจ ให้กี่คะแนนอย่างนี้ก็ได้นะคะ ถ้าคุณพอใจมากก็ไม่มีปัญหาไง ถ้าคุณพอใจน้อยแล้วคุณอรุ่มอร่วยไหม มี solution คือวิธีหนทางช่องทาง จะปรับจูนกันไหม หรือ คุณจะบอกกับเขา ฉันชอบแบบนี้ มันไม่เหมือนที่เธอชอบนะ เราจะยังไงกันได้ไหม คุยกันค่ะ ฝรั่งที่ดีนะคะ เขาต้องพยายาม เขาต้องพยายามเพราะว่าเราก็พยายามทำความรู้จักและเข้าใจตัวตนของเขา เขาก็ต้องพยายามทำความรู้จักและเข้าใจตัวตนของเรา และเคารพสิทธิซึ่งกันและกัน เคารพการตัดสินใจซึ่งกันและกัน เคารพความเต็มใจหรือไม่เต็มใจในการที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือหลายสิ่ง ที่แต่ละฝ่ายอยากให้อีกฝ่ายหนึ่งทำนะคะ แบบนี้เราคุณจะอยู่กันได้ดีนะคะ แต่ถ้า ไม่อะ ฉันกลัวพูดไปแล้วจะเป็นการเสียมารยาท ไม่อะพูดไปแล้วตัวฉันจะดูไม่ดีหรือเปล่า ไม่อะ พูดไปถามไปแล้วเขาจะหนีฉันไปหรือเปล่า แบบนี้ ไม่โอเคเลยนะคะ หากคุณเห็นด้วย แล้วคุณไม่เคยทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ไปเริ่มทำได้ แล้วเตรียมใจไว้ด้วยว่า ฝรั่งคนนั้นเขาอาจจะโอเคหรือไม่โอเคนะคะ ฝรั่งที่ไม่โอเคก็ปล่อยเขาไปคุณ เพราะว่า เรื่องที่คุณถามเป็นเรื่องที่ก็ฉันอยากรู้ไง ถ้าเขาไม่โอเค ฉันก็ไม่โอเคเหมือนกัน แบบนี้คุณปล่อยเขาไปเถอะ แต่ถ้าเขาไม่โอเค แล้วเขากับฉันคุยกันได้ หาจุดที่เราโอเคได้ไหม ถ้าได้ก็ต่อไปได้ยาวๆนะคะ ใครที่ไม่เข้าใจสิ่งที่พูดเลย แล้วอยากจะคุยส่วนตัว เข้ามาในกลุ่มไลน์นะคะ เข้ามาคุยได้นัดคุย คุยเสร็จแล้วได้สิ่งที่ต้องการอยากรู้แล้ว ก็ออกจากกลุ่มไปได้ หรือจะอยู่ในกลุ่มเป็นเพื่อนกันก็ได้นะคะ ยินดี ใครที่เข้ามาแล้วไม่มีคำถามอะไรเลย ไม่รู้จะถามอะไรไม่ต้องเข้านะคะ ก็ฟังวิดีโอไปเรื่อยๆเนี่ยแหละค่ะ ขอให้โชคดีทุกคน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ